โอ้โหฉันคิดว่าเราจะรอดซะแล้วอีกแต่นี่มันอะไรเนี่
เอ้า
เฮ้ยมีน้ำชาเฮ้ย
ยพอเข้ามาในบ้านกลายเป็นบ้านของเศรษฐี
กุญแจ เข้ามาจากกุญแจเลย
เราจะกุญแจ
จริงเหรอเฮ้ยจริงด้วย
ทุกคน
นี่มันเป็นกุญแจปลอมหรือเปล่าที่นี่อาจจะมีของสำคัญบางอย่างที่เจ้าของบ้านเนี่ยพยายามทิ้งไว้ให้พวกเราตอนนี้เราต้องหาประตูเพื่อที่จะออกจากที่นี่ฮึบอุ๊ย
เฮ้ยเพื่อนแต่มันมีสิ่งสำคัญกว่าคือหญ้าทะลุพื้นขึ้นมาได้ด้วย
โอ้โฮ
<laughs> ทะลุจริง
บ้านนี้เป็นแบบแนว Vintage นะครับผม ไม่รู้ล่ะหากุญแจแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่กัน
เฮ้ย
นี่ๆๆตรงนี้มีประตูด้วยอึ๊บเอ๊ะเฮ้ยพวกนายฉันเจอประตูแล้วนี่ๆประตูอยู่ข้างหน้านี่เองเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้นะอะอ้าว
เอาเปิดเลยเปิดเลย
What
เขาเจอกันตั้งนานแล้วโอ้โฮ
เออโอ้
อ้าวฉันก็สอดส่องบ้านอยู่
นายหมดกินโมจิได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นใครน่ะนี่ฉันโทริเองจำไม่ได้เหรอแหมคุณโทริมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงแล้วออกมาจากตรงนั้นได้ยังไงกันเนี่ยพวกนายเนี่ยโชคดีนะที่หนีเจ้าเทเคะ เทเคะมาได้แต่รู้หรือเปล่าในป่าต้องสาปแห่งนี้น่ะมันมีตำนานที่ถูกล่ำลือกันมายาวนานมากคืออะไรเหรอ ที่นี่นะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับแม่สาวปากฉีกด้วยล่ะปากของเธอจะฉีกไปถึงใบหูและจะมาถามพวกนายว่าฉันสวยไหมตลอดเวลาถ้าเกิดว่าพวกนายตอบผิดแล้วก็เฮ้ยพวกนายจะถูกฆ่าทั้งเป็นเฮ้ยจริงเหรอน่ากลัวจังเลยอะแหมมันเป็นแค่เรื่องล่ำลือทั้งนั้นแหละโอ้ยโทริอย่ามาหลอกพวกเราให้ยากเลยไม่เชื่อก็อย่าเชื่อไปกินเกลือที่บ้านตาแปะ
อุ๊ย
ไปทอนปอบแปะให้ตาแปะเล่นนม
เพื่อ
นายไม่ต้องร้องต่อก็ได้นะ
ทาง
เอาเป็นว่าพวกนายต้องหากุญแจและออกจากสุสานนี้ให้ได้ก่อนเวลาเที่ยงคืน ไม่งั้นแล้วก็พวกนายอาจจะโดนผีตัวไหนฉีกเอาก็ได้นะ ฉันเตือนแค่นี้ละบาย
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ
เออ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ ห้าทุ่มห้าสิบเก้า
โอ้โห บ้าแล้ว นี่มันเพิ่งแค่สี่ทุ่มเท่านั้นเอง เรายังมีเวลาเหลืออยู่ไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยว ฉันเห็นตัวอะไรไม่รู้มันเดินอยู่ข้างหน้าระวังนะ
อะไรอะ
เฮ้ย
มันเคลื่อนไหวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ
ไม่มีหรอกพี่ไม้ทำมาเป็นหลอกพวกเรา
ลองไปดูนำเลยนำเลย
ตัวอะไรมันจะเดินอยู่ข้างหน้าโหยมันก็เป็นสุสานบางทีก็อาจจะแบบเป็นพวกหมาหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้ง
โอ้โห
อุ๊ยตรงนี้มีอะไรด้วยเนี่ย เหมือนที่นี่เนี่ยบนหินมีเพชรด้วยอะทุก
น้ำอะไร
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
คน อาจจะเป็นสุสานพันปีของพวกคนรวยอะเนาะ ตอนนี้ภารกิจที่เราต้องทำก็คือหนึ่งเลยหาตู้เซฟค้นหากุญแจที่หายไป
อืม
หากล่องสมบัติแล้วก็ปลดปล่อยดวงวิญญาณ เอาล่ะเริ่มจากการหาที่หลุมศพตรงนี้ก่อนอุ้ยเฮ้ย ฉันเจอแล้วนี่ไงกล่อง
นี่ไงเชส
เขาต้อง
สมบัติฉัน
ต้องการ
เราต้องหากุญแจ
ได้ยินเสียงโหยหวนในนี้ด้วยอะอื้อหือ
กุญแจ
เฮ้ย
เหมือน
เฮ้ย
ได้ยินเสียง
แบบว่าอู้
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไร
ฉันได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ฉันได้ยินเสียง
เฮ้ย
มีคนทุบออกจากกล่องมีคนทุบออกจากกล่องอ่ะเฮ้ย
โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เอาสมบัติโอ้ย
ชี้
เออโอ
อือ้
อาหารที่ไม่ได้กินมานานจุ๊บแจงไปที่สะพานก่อน
โอ้ย โอ้โห
ไปที่สะพาน
ไปไปไป
เฮ้ยอุ้ยมีตัวอะไรน่ากลัวขนาดนั้นด้วยอ่ะอุ้ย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 ศาลานี้มันจะช่วยทำให้เราปลอดภัย
ปลอดภัยจริงเหรอจริงไหม
โอ้โห
เฮ้ยมันไม่มาว่ะ
โชคดีที่มันกลัวเนี่ยป้ายวัดอะทุกคนว้าว
มันกลัวจริงเหรอวะเอ้ยกลัวว่ะเอ้ย
เฮ้ยมันกลัวจริงมันกลัวจริงมันเข้ามาไม่ได้
ไง เร็ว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 
อืม เอ้า
<laughs>
มันไม่กลัว
มันทะลุมันทะลุมันทะลุเข้ามา
เงียบ เอาล่ะตอนนี้เราจะให้พี่ไม้เป็นหน่วยกล้าตายพี่ไม้จะล่อผีไปที่ฝั่งขวาส่วนเราจะไปที่ฝั่งซ้ายไปเร็ว
ไป
ไปเลยไปเลยเร็ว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 
วู้ฮู้
ผมจะวิ่ง
วิ่ง
จน stamina หมดอ้าโดนจับแล้ว
วิ่งวิ่ง
โอเคโอเคโอเคพี่ไม้โดนจับแล้วทางนี้ปลอดภัย
มันออฟออฟออฟ
อุ้ยตามแสงไฟไปพี่กิตบอกว่าจะเจอกับออฟนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเค
จะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะลอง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 เก็บดูใช่เปล่า
อึ๊บ
ใช่ไหมใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผมล่อมันเองผมล่อมันเองไปเลยไปเลยมันล่อ
เฮ้ยตรงนั้นตรง
ทางนี้
มันตามผมอยู่
นั้นมีทางอยู่มีรูป
มาตรง
โอ้
อีกแล้ว
ประตูมาตรง
โห
อะ
ประตู
เปิดประตูเข้าไปเลย เก่งมากจุ๊บแจง
มาทุกคนเร็ว
โอ้ ยพี่ไม้ฝั่งขวาตรงนั้นน่ะเออมีรูปอยู่เรายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลย
มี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 
ฮึบมาแล้ว
โอเคมา
หวังว่าจะเจอกับรหัสผ่านเฮ้ยมีรหัส
เฮ้ย ไม่มีรหัส
มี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 จริงมีจริง
Okay.
เปิดประตูสิพวกนายจะเปิดแย่งกันทำไมฮึบ
เออ
ปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตู
นี่ ตรงนี้มีรหัสเอ่อตัวเลขเก้าสามสอง
มีไปแล้ว
แป๊บนึงนะ
เก้าสามสอง
ถูกต้อง
โอเคจำไว้นะเดี๋ยวฉันดูต้นทางให้ว่าผีมาหรือเปล่า ฮัลโหล
มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยไม่มีไม่มี
มีไหม
แล้วเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงอ่ะ
แล้วรหัสเรา
ตู้
ฉันจำตรง
เราต้อง
เซฟไง
นั้นไม่ได้เลย
ต้องใส่ตรงไหน
มาตามมาตามมาเราจำได้เขาเอ้ย
มันมาแล้วอู้อุ้ยอะไรอ่ะ
โอ๊ยผีอะไรเนี่ย
เอ้ยผีงูแล้วเอ้ยมันหายไปไหนแล้ววะ
เออมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้
เฮ้ยเรา
เฮ้ยภาพหลอนภาพหลอน
อุ้ย
ภาพหลอน
นี่ไงที่ฉันบอกนะว่ามีตัวที่แบบว่ามีงูแล้วลิ้นยาวๆด้วยอ่ะ
เราเรารีบไปเถอะเมื่อกี้มันแค่แค่ภาพหลอน
อุ้ย นี่เราจะเจอผีเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ยอึ๊บเดี๋ยวก่อนนะ
มาตามมาตามมา
น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามนั้นแน่ๆพี่กิตเดินไปเลย
โอเค ตามมาตามมา
ไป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 
ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวนั้นมาเมื่อไหร่เราจะแยกออกเป็นสี่ทางทันทีเพื่อให้ใครบางคนไปเอาของให้ได้นะเข้าใจไหมเข้าใจ
Okay.
ได้เลย
แล้วเราจะต้องสามัคคีกัน
โอเค เฮ้ยมามา
แยกออกเป็นสี่
ทุกคนไปทุก
แยก
ทาง
คนไปผมฉีก
แยก
แยก
ผมฉีก
แยกแยก
ออกเป็นสี่ทางไปแล้
มันตามตะกิดมันตามตะกิดมันตามตะกิด
ว โอ
ไม้
ย่ ลุยเลยโอ้ยพี่กิตพี่กิตอ้ายไปตามมาหา
เออ
มันตามผมมันตามผมอ๋อ
ฉัน
พี่แป้งเร็วพี่แป้งเร็วมันตามพี่ไม้ไปแล้ว
แอะ
โอเคโอเคโอเค พี่อยู่ในประตูแล้วอืมต้องปิดเกตก่อนปิด
รอฉันด้วย
ปิดโอ
อุ้ย
รอดไหม้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เกือบไม่รอดนะจุ๊บแจง
เปิดให้เราด้วยเปิดให้เราด้วย
ไม่เปิดเอ้ยตอนนี้ตอนนี้มันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ตรงนู้น
เปิดเปิดเปิด
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เข้ามาได้เข้ามาได้ฉันจะเปิดรหัสก่อนนะ
ไม้เร็ว
รหัสคือ
เดี๋ยวเปิดแล้ว
เออ
เก้าสามสองนะคะทุกคน
โอเค
โอ้ยเก้าสามสอง
เปิดครับ
ปึ๊บรหัสถูกต้อง เอาล่ะทำการเปิดได้เลย อึ๊บขอให้ได้กุญแจด้วยเถิด
เฮ้ยกุญแจขาว
นี่แน่ ได้มาแล้วกุญแจ
เอ๊ะอ๋อไปเปิดตู้
ซึ่งกุญแจนี้นะคะน่าจะเอาไว้เปิดตู้แน่นอน
เฮ้ย
ไอ้ผีเฝ้าตู้ตัวนั้นเนี่ยต้องโดนปลดปล่อย ฉันจะไม่ยอมให้มันอยู่ในสุสานนี้อีกต่อไปแล้ว
ตู้อยู่ข้างหน้านี่เอง
จึ๊บ
ไป
กระดึบ
ไป
ดึบ
ค่อยๆไป
กระดึบ
เร็วไปเร็วอย่าอย่าเดินเสียงดังอย่าเดินเหยียบหญ้าเดี๋ยวมันได้ยิน
เอ้าฉันก็ไม่ได้เหยียบหญ้าเลยตอนเนี้ยมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วรีบมาไข
จุ๊บแจงดูเรื่องท้ายฉันที
ฉันดูอยู่ไม่มีอะไรเลย
เปิดแล้วเออ
ได้อะไร
ไขกุญแจ เปิดตู้
เฮ้ย
เป็นไง
ออฟออฟ
เฮ้ย
อุ้ยเจอออฟเจอออฟ
เฮ้ยออฟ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 โอเค
เย
เห็นออฟอยู่ห้น้าที่ใส่ออฟอยู่หน้า
อุ้ยแต่แต่ผีมันก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกันน่ะ เราต้องหาตัวล่อ ต้องมีคนเป็นเหยื่อล่อหนึ่งคน
พี่ไม้พี่ไม้
ทำไมอ่ะ
เราเรา เราเองอยู่ไหนอะ
พี่ไม้เดินซ้ายไปเลย
แต่มันอยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย
อยู่ซ้ายซ้ายมือ ไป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 ใส่ออฟใส่ออฟ
ใส่แล้วนะ ฉันใส่แล้วนะ
ไปด้วยไปด้วย
เฮ้ย
อือ
มันไม่สนใจผมมันฉีกนู่นแล้ว
เยี่ยมอุ้ยแสงกระจายสว่างฟึมฟึมฟึม
ว้าว
หาทางออก
พวกนายมาอยู่ตรงออฟนี่มาอยู่ตรงออฟนี่
ยาก
เพื่อนเราต้องไปหาทางออก
เร็ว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 โอ้โหพี่ไม้โดนฆ่ากินโดนฆ่าตาย
ไปแป้ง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 ทางขวาทางออกทางขวาทางออก
เฮ้ยเฮ้ยมันมันกลัวมันมันไม่กลัวออฟอ้า
ไปเร็ว มันไม่ได้กลัว
ออฟ
ช่วยด้วย
เลย
ไม่กลัว
พี่กินไปเร็ว
จับได้แล้วงำ
ไม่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 
โอ้โห
เฮ้ย
ฉันแปลกใจจังเลยว่าทำไมพวกเราเนี่ยถึงใส่ออฟแล้วไอ้ผีตัวนั้นมันถึงไม่หายไปอ่ะน่าสนใจจริงๆเลย
นั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมา
เราออกมาแล้ว
เฮ้ย
เยี่ยมผีตัวนั้น
คุชิสเกะ
สวน
น่าจะตามเรามาไม่ได้แล้วบือ
Guardian
เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเดี๋ยวก่อนนี่มันสวนสาวปากฉีก
ใช่หรอ
อุ้ย
ใช่มันมันชื่อคุชิสเกะ Guardian เลย
ฉันนึกว่าจะจบแล้วนะเนี่ย
โอ้ no
ยังอ่ะ
นี่เราเจอผีงูผีกระดูกยังไม่พอยังจะมาเจอผีสาวปากฉีกอีกซึ่ง
เราต้องเก็บกระจก
เฮ้ย
เจ้าผีตัวนี้เนี่ย
ให้ครบสี่อัน
เราต้องการเศษกระจกถ้าได้ครบสี่อันเราจะสามารถรวบรวมมาเป็นกระจกอันใหญ่ได้และจะต้านทานดวงวิญญาณของเธอได้นะ
แล้วเราก็เข้าสู่
Okay.
โอเค
เขาวงกต
งั้นพวกเราแยกย้ายกันไปหา
อย่าแยก
ฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
ใหญ่
อย่าแยก
ฉันไม่อยากแยกฉันกลัว
เราไม่แยก
เอองั้นงั้นมาด้วยกันเลยมาด้วยกันโอ๊ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอ่ะ
เอาละเอาละฉันสวยหรือเปล่าจ๊ะหนูน้อยเฮ้ย
ตอบอะไรอ่ะ
ฉันจะเจอผีสาวปากฉีกมาถามอ่ะเออ
อุ้ย สวย
เรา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 ตอบ
เออเออสุดสวยครับสวย
ตอบมาเดีย สวยครับ
เออสวยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยว้ายโอ๊ย
โอ้ตายเลย
เฮ้ย
เอาคนชมสวยก็ไม่ชอบเนาะเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ต้องตอบว่าไม่
อ๋อฉันจำได้แล้วมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีสาวปากฉีกคนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผีตัวนี้มาถามเราเนี่ยให้เราตอบเหมือนแบบว่าเฉยๆเพราะว่าถ้าตอบว่าสวยหรือไม่สวยเธอจะฉีกปากเราอะทุกคน
อ่า ใช่
เอา
เธอจะฉีกปากแล้วถามว่าแล้วแบบนี้ล่ะสวยไหม
ใช่ นี่ไงฉันเจอแล้ว นี่คือร่างของกระจกนะ เราต้องหาเศษกระจกที่แตกออกไป
อืม ก็ต้องไปตามอะไรอะ ตามไหนอะ
เฮ้ย ถ้าเกิดว่าตรงบ้านลอยน้ำตรงนั้นนายคิดว่ามีเปล่า?
ไม่แน่นะอาจจะมีก็ได้
ฉันว่า น่าจะมีนะ เราเดินไปตามทางดีกว่า เอาจุ๊บแจงจะว่ายน้ำเหรอ?
ไปไปไป
ว่ายไม่ได้
ไม่ว่าย ฉันกลัว ฉันกลัวน้ำ
ไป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 
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ ที่นั่นน่ะน่าจะเป็นสถานที่เดียวที่เราน่าจะไปหากระจกได้ เพราะว่าแถวๆนี้เนี่ยมีแต่โคมไฟ แล้วก็มีแต่ผีสาว นี่สาวปากฉีกที่ปากฉีกไปถึงรูหูเลย
อี
ฉันไม่คิดเลยนะว่า นายเนี่ยจะกลัวผีเป็นด้วย เฮ้ย มีกล่อง มีกล่อง เปิดกล่องมาเอ้ยฉันเจอแล้ว
มีอะไรครับ
ข้างในอะ
กระจก
โอเค เจออันหนึ่ง
ชิ้นที่หนึ่งเป็นชิ้นส่วนที่แตกไป
เฮ้ยเสร็จจบ
ส่วนฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันทุกคน มาตามมาตามมา
ไหนๆ
เฮ้ย อย่าเพิ่งมาเลยนะเจ้าผีสาวปากฉีก
เอาใครใครยังเก็บไม่ครบ
ปึ๊บ
ผมเก็บแล้วนะ
นี่ฝั่งนี้ก็มีเศษกระจกอีกอันครับ
ฉันได้แล้ว
เยี่ยม ขาดอีกแค่สองเท่านั้น
รอด้วย
พวกนายเจอผีสาวปากฉีกบ้างหรือยัง
ไม่เราไม่เจอเลย
ดีแล้วแหละ อย่าไปเจอเลย เจอแล้วตอบอะไรก็ตายทั้งนั้นน่ะ
ไปบ้านไหม?
ปึ๊บ
เฮ้ยเข้าบ้านได้เปล่า
ฝั่งนู้นเข้าไม่ได้แฮะ
บ้านไปไม่ได้สิ มันอยู่กลางน้ำเลยอะ
เฮ้ยสงสงสัยมันต้องครบสี่ชิ้นก่อนเปล่า
ใช่เราต้องไป insert ก่อน
อืม
สอดใส่เข้าไป
นั่นน่ะดิ งั้นเราเอาไปใส่ก่อนแล้วกัน เผื่อว่าผีสาวมาตอนนี้เนี่ย เราจะได้ไม่ตาย
อืม
ได้มาแล้วสองชิ้น ต้องรีบเอาไปใส่ในแกรนกระจกก่อน ก่อนที่เจ้านั่นเนี่ยจะมาถามเราอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราจะตายแล้วเศษกระจกก็จะหายไป อื้อ ใส่เศษกระจกเศษที่หนึ่ง แล้วก็ อื้อ ใส่เศษกระจกเศษที่สอง
เฮ้ย
คุณเพื่อนเราเราเห็นหีบ
ว้าวว้ายอะไร
เราเห็นหีบตรงนู้นไกลๆอยู่
อ๋อ
ไหนอะ
เออ
แหมก็นึกว่าเห็นผี
<chuckles>
ไป
ไปเร็วไป
บอกเห็นหีบ
ไปไปไป
เร็วไปเร็ว
มีอีกไหมอะหีบอะ
เออ
เอ้ย นั่นไง นั่นไง
นู่นนู่นนู่น
อยู่ฝั่งตรงข้ามน้ำเลย
ไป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 
เร็ว เร็ว เร็วกว่านี้ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอยู่รอบๆ เหมือนกับมีใครพยายามตามพวกเรามาอยู่ อ้า เฮ้ย ไอ้
เป็นไร
อุ้ย
ผีงูผีงู
เป็นไร
อุ้ย
โอ้ยอุ๊ย
อุ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตายหมดเลย
อยากจำสแ
เฮ้ย
ยังยังยัง
กร์ ปึ๊บ เอาล่ะ ได้แล้วเศษกระจกชิ้นสุดท้ายเอาไปใส่
โอเคครบแล้ว
เฮ้ย
ในกระจกกัน
ไป
โอเค
ไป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 
ใส่เลย
มีเสียงหัวเราะตามพวกเรามา อึ๊บ เรียบร้อยแล้วทุกคน
เฮ้ย
เราได้
เก็บเก็บ
กระจกสุดฮิป นี่
เฮ้ย
เอาไว้เล่น
โอ้ฉันก็ได้เหมือน
ว้
TikTok
กัน
าว
นี่ดูดูดูฟันของจุ๊บแจงมีขี้ฟันด้วยนะ
นายก็เหมือนกันแหละ มีผักติดฟัน คุณ
เอา
แล้วเราต้อง
ชอบกินเหรอ?
เหรอ
แล้วเราต้องเข้าเขาวงกตที่ไหนอะเพื่อน
เอ๊ะ เขาวงกตเหรอ
นั่นน่ะสิ
ฉันว่าด้านหน้านั้นหรือเปล่า
เออทางนี้เปล่า
นี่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 ตรงนี้มีทางเข้าอยู่
เดี๋ยว
อุ้ย มันดูวังเวงผิดปกติอะวังเวงกว่าบ้านเกอิชาซะอีก
นั่นดิ
งั้น
ฉันกลัวว่าผีสาวปากฉีกมันกำลังรอเราอยู่
อุ๊ย
โอ้โห
มีเสียงหัวเราะด้วย
ดูเหมือนว่าพวกแกจะผ่านสวนมาได้แล้วสินะ ไม่คิดว่าจะกลัวฉันบ้างเลยหรือไง ไม่กลัวเฟ้ย
เราต้องเอากระจก
ยังไงพวกเราก็มีกระจก ถ้าเกิดว่าแกเข้ามาแล้วก็เราจะเอากระจกฟาดหน้าไปเลยนี่นะพัวเพื่อเพื่อ
อืม ไม่ คือถ้ามันถามว่าฉันสวยไหมเราก็เอากระจกไปให้เขาไปส่องดูเอง
เออ ให้ดูเอง
เออใช
เออดูเอง่เลย
สิ
มอเฮ้ยจะอืม
ไม่มี
นี่พวกนายคิดว่า
อะไรๆ
teketeke จะตามมาที่นี่หรือเปล่าอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้า
อะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้อะ ยืนตั้งการ์ดอยู่ข้างหน้าอะ
เฮ้ยหน้าตามันปากมันฉีกนะนั่นน่ะ
เฮ้ย โอ้ย
เอาเลย
ฉันสวย
อ้าย
ไอ้ผีแมงมุมผีแมงมุมโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหตัวแตกเลยเอ๊
อุ๊ย
โอ้โห
ะ
ต้องมาเก็บกระจกใหม่ใช่ไหมเนี่ย
โถ่เอ๊ย
มองซ้ายมองขวา
ไปที่เดิมอ่ะ
เฮ้ยข้างหน้า
เราต้องเอาทำไง?
ข้างหน้าเป็นสาวปากฉีกอีกแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีอะ
แมงมุมอยู่ไหน ต้องดูก่อน
เออแกกล้ามากนะที่มาที่นี่เราต้องคุยกับเธอ
คุยหน่อย
<laughs> ฉันน่ะอยากจะ <laughs> นี่พวกแกกล้ามากนะที่เข้ามาเจอฉันถึงในนี้ แต่ก็เอาเถอะ ฉันรู้ว่าฉันสวยแค่ไหน เข้ามาใกล้ๆสิ ฉันมีเรื่องอยากจะถามพวกนาย ถ้าตอบถูกใจแล้วก็ เอาสมบัติทั้งหมดที่ฉันมีไปได้เลย <laughs> เฮ้ยได้สมบัติเยอะเลยนะ ทั้งหมดที่เขามีเลยอะ
เฮ้ย เอาดิ
ก็น่าสนใจอยู่นะ ไหนๆเราก็อยากจะมาหาของอยู่แล้ว งั้นไปคุยกับเธอกัน
ไปไปลอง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 
ไป นี่จะถามอะไรเหรอครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ แค่ถามว่าฉันสวยหรือเปล่า
กันไงดี
อุ้ยก่อนหน้านั้นเราตอบว่าเขาสวยไปแล้ว
งั้น
เขาเนี่ยไม่พอใจแล้วก็หักคอเราทิ้งเลย
เออ
ใช่
โชว์กระจกไปเลย
งั้น ถ้าอยากรู้แล้วก็เอากระจกไปดูเอง น
เออไปดู
ี่นะ
เอาไปดู
เออเออหน้าตา หน้าตาของฉันมันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยไม่ โอ้โห
อ้าว
อืม
มันน่าเกลียดขนาดนั้นเลยเหรอ?
อยู่ อยู่มาได้ไงไม่ส่องกระจก
สลายหายไปเลยอะ
เนี่ยแหละ เขาตกใจหน้าตัวเองตอนไม่แต่งหน้า
สงสัยหน้าสด
เออ หน้าสด
เออ
ไม่มีคิ้ว
เอาล่ะ
อุ้ยหิมะ
งั้น
อุ๊ย
นี่เราก็ผ่านมาอีก world หนึ่งแล้ว
รู้เลยว่าเจออะไร
ดูเหมือนว่า
เออ
ด้านหน้ามันจะหนาวมากๆเลยทุกคน
อันนี้น่า ยูคิโอนนะแน่
เราคิดว่า
เราจะเจอผีญี่ปุ่นตัวไหนต่อไป งั้นไปติดตามชมกันเลย
ๆไป
เจ้าเจอผีสาวปากฉีกมาแล้ว การเดินทางครั้งใหม่ครั้งต่อไป จะยิ่งต้องระวังมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เจ้าจะต้องเจอนั่นก็คือ
อา
ยูกิโอนนะ
Disconnected
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ
<chuckles>
map Geisha ค่ะ เป็น map ที่ทำออกมาดีมากๆเลย แล้วเราก็ได้เจอผีญี่ปุ่นเยอะมากๆด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่
เราอยากเจอผีตัวต่อไปแล้วอะ
ใช่
ฉันอยากเจอหลายตัวมากเลยอะ โดยเฉพาะผีโดเรม่อนน่ะ อยู่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
หืมมันจะมีไหมล่ะจุ๊บแจงปะโถ
<chuckles>
<chuckles>
ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราและผีญี่ปุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part สามนะจ๊ะ bye
บ๊ายบา
บายบาย
bye
ย
อุ้ยเขาว่ากันว่าผีหิมะสวยมากๆเลยนะ
เอออยากโดนอ่ะ
แถมเขายังมีเวทมนต์ที่ร้ายกาจอีกด้วย
อืม
แรงอาฆาตก็เยอะ
เออ
พวกนายตายแน่หรือ